สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถเบนซ์ CLA นะครับ สองห้าศูนย์ เปลี่ยนจอใหม่นะครับ เลือกใช้เป็น Android นะครับ ใช้เป็นของ Decar นะครับ แรม สี่ หกสี่ นะครับ ขนาดหน้าจอเดิมนะครับ เจ็ด นิ้ว อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นจอ Wide Screen เพียงแค่แชร์ Hotspot นะครับ ก็สามารถใช้เป็นแผนที่ Google Map นำทางได้นะครับ เล่นได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูหนังฟังเพลง ดูทีวีดิจิตอลนะครับ ข่าวสารละครได้ครบหมดนะครับ ภาพชัดนะครับ เสียงดี เล่นได้ทุกอย่างนะครับ ตามแอปที่เราโหลดไว้นะครับ ดู YouTube Netflix ได้หมดนะครับ นี่เป็น YouTube นะครับ หน้าจอ วาย ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ
มีรถไฟบนฟ้า
ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ control พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ
สุริยะ
ภาพชัดเสียงดีนะครับ เล่นได้ดีไม่มีสะดุดนะครับ
มันก็คงจะดีนะ
เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องเดิมนะฮะ ใช้งานได้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเลี้ยวตาม ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมหมดนะครับ ตัวฟีเจอร์นะครับ เวลาปรับแอร์อะไรโชว์ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ
ดาวอังคารไปอยู่ที่
เป็นงานติดตั้งแบบตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายนะครับ เวลาเปิดประตูนะครับ ไฟโชว์นะครับ เดี๋ยวก็ได้ครบจบทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ ส่วนหน้าจอเดิมๆนะครับ เวลาเร่งนะครับ มีวัดรอบ มีความเร็วโชว์ได้นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ เรียกว่าได้ครบนะครับ ภาพชัดเสียงดีนะครับ ท่านใดสนใจเชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์